ไม่รู้มันจะไหลไปตามน้ำไหมหรือมันก็จะขึ้นมาอยู่ตามตัวเอง
มันวนไปวนมา ถ้าเหยื่อยังไม่ลึกก็ขยับเหยื่อให้ลึก
ดีเลย
แต่เดี๋ยวก็กัดตรงนั้นมันลึกไม่มากตรงนั้นประมาณเอว
ดีเลยดี โดนพี่เขาเล่นเขาเล่นไปเนี่ยเขาเล่นพี่เขาเล่นเขาเล่นเขาเล่น
ไปวิ่ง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 
พี่
ไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่ง
อะไรพี่
ค่อยๆโชกโชกขึ้นมาโชกโชกขึ้นมา
มา
โชกขึ้นมา
ปล่อยอะไรให้เราไปไม่ได้
โชกอย่างนั้นแหละให้มันเดี๋ยวมันโค้งเข้ามาหลังเรือเองโชกโชกโชกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไปเลยไปเลย ตัวใหญ่มาแล้วตัวนี้ มาแล้วดูกลัวแล้ว ไงล่ะ5 โล
กัดเดือดซะด้วย
ถึงนี่คุยไปก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเข้าป่านะบังคับนะ
เข้าป่านะพี่
เข้าป่านี่ติดตะข่ายนะตะข่ายเก่านะ
ลงน้ำไหมลงน้ำเลยลงน้ำไป ลงน้ำแล้วตรงนี้ ลงน้ำไหม
ติดตะข่ายเก่านะอย่านะบังคับไว้บังคับไว้บังคับ
อุ้ยหลุดเหรอ
ไม่ดูจะลงน้ำไหมคำถาม
ไม่หลุดบังคับ
ลงเลยถือว่าถือกันเลยไหม
งัดไปลงหัวเรือไปลงหัวเรือ
ลงมาถือให้ก่อนนะ
งัดงัดโชกไว้อย่าให้เข้าอย่าให้เข้าริมเข้าริมมันมีตะข่ายเก่า
ไม่ฟิลไม่ต้องละ
โชกไว้ โชกไว้โชกไว้ออกแล้วออกไปนี่แล้ว
ออกนี่แล้วออกแล้ว
โชกไว้โชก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 เข้าป่าแล้วโชก
ไปเรือไปเรือ
โชก
ไปเรือพี่ ลงไหม
โชก
อ่ะลงไป
ลงไปโชกโชกเร็วเดี๋ยวเข้าป่าโชก
เข้าไปแล้วพี่ เอาลงไปเลย เอาละเอาเลยเลยขายยังขายยังขายยัง เดี๋ยวเอากินให้เขาเลย
โชกงัดงัดงัดออกมางัด
เอาเลยเอาเลยไม่ใหญ่ ไม่เล่นอยู่
ไม่เล็กแล้ว ไม่เล็กแล้ว
โอ้ อันนี้แข่งกันมานะ โอ้ใหญ่ใหญ่
อุ้ยสองแล้ว
สอง
สองแล้ว
ยิงคุมแล้วพี่กู โอ้ยสองจริง
สองไหม
รู้เลยอ่ะสองแน่ตัวเนี้ย
โอ้ยสอง
สองแน่
อันนี้สองอันนี้สองแน่นอน
สองของจริงอันเนี้ย สองของจริงใหญ่จริง
อันนี้เกินสองเลย อันนี้เกินสองเลย
เชี่ย
กดก่อนไหมหรือว่า
กดเด็ดกดก่อน
เหี้ย
ทะลุแล้วว่ะ
รู้ ถ่ายรูปไหมหรือยังไง
ถ่ายรูปดิ
ถ่ายสิ
โอ้เชี่ย นี่รางวัล เนี่ย
รางวัลของคนสู้อ่ะฟิวรู้จักปะ
ถ้ากัดจังๆอย่างเงี้ยนะไม่มีง้าง
กัดเต็มคำ
โอ้เชี่ยใหญ่จริง
อ่ะส่งไป
ใหญ่จริงๆอุ้ยจะหลุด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 เอาแต่
ส่งปลาไป
เดี๋ยวเย็นมา
ยกปลาสูงนิดนึงยกปลาสูงหน่อย ด้านหลังตั้งด้านหลังตั้ง
อุ้ยหลังตั้งเลยข้างในหลังตั้ง
ไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุด
ตั้งไว้
จิตใจลงโอ้
ใครขาสามขาสี่มา ของแท้ เอาปู่ไปได้ปะ